เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า เราไปกันเลยนะจ้า พี่น้องจ้า นั่นอยู่ทางหลังนะจ้า ล่ะขี้ขโมยลักกินนะจ้านั่น บ่ทันได้ลงรถอยู่โดดขึ้นมาละจ้านะ
เอานี่บ่
จ้า
เออ เอา
ขี้ขโมยลักกินละจ้า
พุ่น เอาอันดิบมัน
เออ เอาอันในๆ เนี่ย เอาอันในๆ เนี่ย เพราะว่าลิงมันจกไปแล้ว
กินแล้ว
เออ พุ่นไป <laughs> ไปละจ้า พุ่นไปแล้ว พุ่นแล้วหนีไปพุ่น
เดี๋ยวเราขึ้นมานี่
เอาไทยใต้ให้เพิ่น
ดื้ออยู่บ่ยาม
เออ
บ่ดื้อปานใดเด้หรอก
มันสิฮู้แล้วล่ะเนาะ มันอันนี้เนาะ
ขึ้นแต่ยามใดบ่นี่
เอานี่ให้คนกินก่อนเด้อจ้า ให้คนกินก่อน <laughs> นั่นเดี๋ยวผู้หนึ่งอยู่เพิ่นอยากอยู่ของคุณนั่น มา ย่างมาเอา <laughs> ย่างมาเอา ย่างมาเอา จ้า คนก็ขอกินคือกันจ้า นี่จ้า ขี้ขโมยมาลักกินอีกแล้วนี่ พ่อหวานให้เขาเนี่ยนี่ เขาย่างนำนั่น นั่น ข้อยเอาให้บ่ได้ ก็คากล้องอยู่นี่ <laughs> จ้า ไปแล้วจ้า ขอให้กินนำนะจ้า คนก็ขอให้กินจ้านะ คนก็ขอให้กิน ให้ลิงกินนำ ให้คนกินนำเนาะจ้า หาทางเข้าบ่ทันได้จ้า เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนจ้า หาทางเข้าก่อน มันสิเข้าทางใดบุ
ไปเข้าข้างหลังข้างหน้า
จ้า <laughs> มาลักกินแล้วเด้อจ้านี่
ติดอยู่บ่ บ่ติดแล้วเนาะ
อย่าให้ติดเด้อรถ ฝนตกจ้าเมื่อคืนนี่มันเละนี่ เอาถอยถอยบันถอย ถอยซะก่อน สิเข้าทางใดบุ
คือถ่ากระถ่าอยู่ เพิ่นนี่คือตัวใหญ่แต่สีขาวๆ อะ
จ้า เขาถ่ากินอยู่พุ่นเต็มหนึ่งจ้า นี่ พูด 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 อู้ หลายจ้า หลาย อุ้ย นี่ นี่ เขามีลูกนำนี่ เขาอุ้มลูกมานำนี่ นี่ลูกเขาหน่อยๆ แต่ว่าก็บ่จ่อยเด้อจ้า นี่ อ้วนอ้วน มีตัวอ้วนอยู่ นี่ อุ้ย หลายหลายจ้า หลาย พูน เดี๋ยวเขาสิไปจอดข้างนอกจ้า เขาก็บ่กล้าอยู่ข้างในมันหลายโพด แล้วก็ย้านคือกันจ้า
จอดนี่นั่น ไปนี่แล้วไปลงพุ่นเนาะ จังบ่ยากกัน เอ้า ถ่ากัน
นี่จ้า เอาให้เขาแน่พุ่น <laughs> นี่จ้าหลายอยู่จ้านี่ เอาให้เขานำ เอาวางกองไว้หั่นให้เขา เออ วาง เอาไปไกลๆ เอาไปไกลๆ โยนไปไกลๆ <coughs> โยนไปไกลๆ เนี่ย เออ หลายเด้อจ้า นั่น โยนไปไกลๆ ให้เขานำเนี่ย ผู้อยู่ไกลๆ เขาบ่ทันได้ได้อยู่ ขึ้นต้นไม้แล้วจ้าพุ่น เฮ้ย ขึ้นไปกินทั้งต้นไม้แล้วจ้าพุ่นนะ ให้เขานำเนี่ย อุ้ย บ่คู่กันเลยจ้า หลายหลาย อุ้ย พี่ผู้หนึ่งขึ้นมาเอาอยู่พี่ พี่ ที่มาทางพี่นำเนี่ยพี่ พี่ นี่จ้า นี่เขาถ่ากินเต็มนึงนี่ นั่น ปูนอยู่ข้างหน้าอีก เฮ็ดจั่งใดสิพอกันล่ะจ้านี่ อุ้ย เยอะมากเลย แบ่งแบ่งแบ่งกัน แบ่งกัน แกะ แกะ อัน แกะหักออกก็ได้ เพราะมันหัวใหญ่เนาะจ้ะ หัวใหญ่ แบ่งกันกิน เออ เออ เอาแบ่งกัน ย้ายกันไป ตัวนี้อยู่ทางๆ โอ้ มัน อุ้ย ลงมาเอา ลงมาเอา อุ้ย มันบ่คู่กันเด้อจ้านี่ อุ้ย มีหลายอยู่จ้า เดี๋ยววันหลังเฮามาอีกเนาะ นี่ผู้นี้เอามาให้ผู้นี้เนี่ยนี่ ผู้นี้คือสิเป็นพ่อโปหมู่เนาะจ้านี่ นี่ โอ้ย เอาโยนไป โยนไป โยนไป ผู้นั้น ผู้นั้น ผู้ใหญ่กว่าหมู่นั่น เอาเลย เอาเลยนั่น เอาเลย เหลืออยู่บ่ จ้า หลายเด้อจ้า เต็มกกไม้นั่นจ้า พุ่น โอ้ นี่ทั้งกกไม้พุ่นนะจ้า โอ้ย อยากเอามาให้อีก เฮายากจ้ะ เฮาฟ้าวมา เฮาได้มาแค่นี้ แต่ว่ามันแก้วเฮาเหลือหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยววันหลังเฮามาอีกเนาะ เดี๋ยววันหลังมาอีก เดี๋ยววันหลังมาอีกเด้อ แซ่บบ่ แซ่บบ่
น้อยๆ เขาคงมาแล้วนะ
โอ้ย น้อยๆ ว่าได้อยู่จ้า น้อยๆ นั่นนะ เอาให้ผู้น้อยๆ นำแน่นั่น โอ้ย อยากให้ได้กินบ่สุคน บ่สุโต หลายจ้าหลาย คุณน่ะเพิ่นนั่งกินอยู่เทิงพุ้น นั่งกินอยู่เทิงกกไม้พุ้นจ้า
ครับ ครับ
โอ้ย ผู้นั้นเพิ่นได้หลายรอบแล้ว <laughs> เพิ่นก็ขึ้นไป เออ เอาย้อนให้เพิ่นกันน่ะ หาเพิ่นฮับได้ จะฮับได้บ่ <laughs> เอ้ย โยนลงนั่นเพิ่นได้แล้ว แซ่บหลายจ้า แซ่บหลาย พุ้น แซ่บหลาย แซ่บหลาย ผู้นี้บ่ทันได้ได้อยู่พ่อหมอนนี่ ผู้นี้น้อยนี่ นี่กำลังย่างมานี่ล่ะ จ้า นี่ผู้นี้บ่ทันได้ได้อยู่ ผู้นี้จ้อยๆ นี่ให้ผู้นี้นี่แล้ว หลายจ้า หลาย นี่ผู้นี้บ่ทันได้ได้อยู่ ผู้นี้มันก็มา ผู้นี้จ้อยๆ นี่ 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 นี่ให้ผู้นี้แน่นี่ นี่ผู้นี้ นี่ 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 ผู้นี้ นั่นผู้อยู่ข้างล่าง เห็นบ่ เพิ่นนั่งกิน เออ ผู้นี้ล่ะ ผู้นี้ล่ะ อยู่ข้างในน้อยๆ แน่ๆ พู้น แม่พู้นได้กินบ่บู้ แม่ได้เอาไปให้บ่บู้นั่น แม่เพิ่น <laughs> โอ้ย เพิ่นเอาไปให้กันกินอยู่พ่อหมอนพุ้น เพิ่นเอาไปให้กันกินอยู่ เพิ่นให้ไปให้ลูกเพิ่นพุ้นข้างในพุ้น เออ เอาไปให้กันกินอยู่ เออ เพิ่นเอาไปให้ลูกเพิ่นกินอยู่ จะหลายเด้อจ้า เบิดบ่ เขาก็กินบ่ คือสิแม่นบ่หิวดอก ว่าหั่นรถบักโม่ก็ออกไปจ้า บักโม่ออกไปก่อนเฮามาตะกี้นี่จ้า ก็สิบ่หิวดอกจ้า มีแต่โตอ้วนๆ จ้า โตอ้วนๆ
มันเป็นเต้โซล่าเนาะ
ทางนั้นได้กินบ่ทางนั้น โอ้ ทางนั้นกินบักโม่มันก็มาจ้ะ ทางนั้นกินบักโม่มันก็มาจ้ะ นี่เพิ่นนั่งกินอยู่จ้ะ นี่เพิ่นกำลังแซ่บๆ เอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่ หล่าแซ่บบ่
ตัวกระยามันไม่ใช่ตัวเลยขามันนะ ตัวเลยขามัน มันก็บ่กล้าลงมา โอเค พุ่นนะ บางทีมันก็กลัวมันกันบ่ได้เลย
ไปทางคุณน้ำจ้า เหลืออยู่ เหลืออยู่น้อยหนึ่งจ้า เพิ่นย่านมันพากันแล่นหนีแล้วจ้ะ มื้อรุ่นมาใหม่ เดี๋ยวเอามาให้กินอีก แซ่บบ่ นั่งปวดๆ เปียกๆ อยู่จ้า เพิ่นกำลังแซ่บ
มาบ่ได้มันแซ่บ
เออ เดินแฮงบ่ได้เด้อ แค้นคือกันเด้ แต่คนยังแค้นอยู่ หลายอยู่จ้า พู้น เพิ่นอิ่มแล้วจ้า เพิ่นกลับขึ้นไป พู้น เพิ่นนั่งกินอยู่เทิง ปวดๆ เปียกๆ อยู่จ้า <laughs> เพิ่นนั่งกินปวดๆ เปียกๆ อยู่เทิงพู้น กกไม้จ้า พู้น กกไม้แม่นเบิด
อ้วนอยู่ แถวกูจานมันจะกระจอด
แถวนี้ใกล้คนก็เลยอ้วนนิดหน่อย
แถวกูจานนี่ล่ะ แถวกูจานมันเป็นบ่
จ้า จบคลิปเท่านี้เนาะจ้า เดี๋ยวมื้อรุ่นมาใหม่เนาะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอาบรรยากาศมาให้ชมจ้า สวัสดีจ้าที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ พุ้นจ้า เพิ่นอยู่เทิงพุ้นจ้า นำหลังคาเฮือนคน
กินใบไม้ใบ
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีดีเด้อจ้า เฮ็ดเฮือนเขาเจ้า เพราะว่าเฮ็ดกรงไว้แอ้มเฮือนเบิดเอาโลด เพิ่นเข้ามาอยู่ในบ้านทั่วทีปทั่วแดนเลยเด้อจ้า นี่